มาเลย
แถวนี้ไม่มีบูอ่ะ มีแต่ชนมึงเห็นบัว
แต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะ พวกกูไม่เล่นมั่วเปลืองแรง
คำพูดพวกมึงเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะ เหม็นขี้ฟันชิบหาย
อาจไม่เคยอยู่ในสายตา เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ หากลองคิดอยู่สิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไป
พี่บ่างกนกก่อนนะครับ ต้นเรื่องเลยพี่ภาคนี้ภาคแล้วน้อยหน่อย ทิกแท็กโทภาคนี้เต็มๆเลย วันนี้เป็นเกี่ยวกับกนกกับบูรณพลเต็มๆเลยพี่ อันนี้เราอยู่ที่เมเจอร์โยธินนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวภาพยนตร์สี่คิงภาค 2อันนี้แล้ว ในเรื่องมันพอรู้ไหมครับพี่ว่าตอนนี้ในเรื่องเป็นยังไงบ้างพี่ เกี่ยวกับ กนก กับบู แล้วก็หลักๆก็เป็นกนกที่ พี่บ่างกับใครที่ชนกันเลย อ๋อพี่ลกเลย อ๋อพี่เอกอ๋อพี่เอกเราก็เลยพี่คือผมนี่อยู่แถวบางนาเลยนะ บูนี่สุดจริงแล้วก็กนกนี่เขาว่าไม่ธรรมดากนกน้ำบานนี่พี่เอกแถวบ้านผมได้ครับพี่เดี๋ยวไงเราไปดูอีกทีว่าในงานเป็นยังไงนะพี่นะขอดูว่าพี่